สวัสดีครับ วันนี้พามาชมหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นวีโก้นะครับ ก็คันนี้ครับค่อนข้างหนักครับ เดี๋ยวไปล้างกันครับ ครับก็เป็นขั้นตอนล้างนะครับ เราก็ลงน้ำยาสลายคราบนะครับทำการกัดช่วงล่างนะครับ คราบมันต่างๆนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปเตรียมผิวกันครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้กำลังให้น้องเตรียมผิวอยู่ครับ ก็ตรงไหนมีสนิมครับ ก็เราก็ขัดให้ก่อนนะครับ นี่ครับ เป็นการเคลียร์พื้นผิวนะครับ ก่อนทำการพ่นนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากพ่นเสร็จแล้วครับ งานประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับ รถอายุน่าประมาณ สิบกว่าปีแล้วครับ นี่ครับ หลังจากพ่นเสร็จแล้วก็ประมาณนี้เลยครับ สวยงามเลยครับ นี่ครับ ครับ ให้ดูรายละเอียดอีกนิดครับ รถทุกคันนะครับ ที่มาพ่นกันสนิมนะครับ แม็กด้านในผมล้างให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แม็กด้านในนะครับ ผมทำการล้างให้ทั้งหมดเลยนะครับ ไหนๆเราถอดล้อแล้วครับ นี่ครับ จัดการให้ครับ นี่ครับ ถอดล้อแล้วก็ทำความสะอาดด้านในให้เรียบร้อยเลยครับ นี่ครับ ล้ออะไรเราก็ล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็เตรียมตัวประกอบแล้วครับผม อันนี้แห้งแล้วนะครับ ก็ครับ ใครอยากนะครับ อยากพ่นกันสนิมช่วงล่างนะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับ ขอบคุณมากครับ